สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าทุนดีเดินเที่ยวตลาด เทศบาลเมืองราชบุรีนะคะ ตอนนี้จะเดินออกไปขึ้นรถละก็มาเจอร้านขนมที่เป็นของโปรดของป้านะคะ เขาใช้ชื่อว่าร้านมรกต เท่าที่เห็นก็มีขนมถ้วยฟูนะคะ ขนมถ้วยฟูนี่เดี๋ยวป้าทุนดีจะไปยั่วยวนเพื่อนนะคะ ที่เขาทำแล้วมันไม่ขึ้นน่ะ มีขนมตาล มีขนมน้ำดอกไม้ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือขนมชักหน้านะคะ นี่ขนมกุยช่าย นี่หนูทำเองเหรอ
ครับผม
อ๋อ ร้านบ้านมรกตอ๋อ ครัวคุณต๋อย ย่องมาเจอด้วย น้องช่วยยกหน่อยค่ะ ครัวคุณต๋อยนะคะ มาเจอร้านนี้ด้วย ทำไมป้าอยู่ราชบุรีจึงไม่เจอร้านอยู่ไหนอะน้อง
ครับผม
หมายถึงบ้าน
เดิมคืออยู่จังหวัดสระแก้วครับแล้วก็มาทำที่ท่าน้ำนนท์แล้วก็ได้ออกรายการแล้วก็มาขยายสาขาราชบุรี
ป้าถ่ายหนูได้ไหม
ครับ
เอาเฉพาะหน้า
ได้ครับได้
อ่ะ น้องคะมาอยู่นี่ได้ไงอะคะ
สวัสดีครับ ผมเป็นคนราชบุรีอยู่แล้วครับผม
อ้าว คนตรงไหนอะ
อยู่อำเภอจอมบึงครับ
อยู่อำเภอจอมบึงเหรอ คนราชบุรีต้องไม่พูดสำเนียงนี้นะ ต้องอีกสำเนียงหนึ่ง
<laughs> ใช่ครับ
เอาอยู่อำเภอจอมบึงแล้วไปเกิดครัวมรกตได้ที่ไหนอะคะ
ก็ไปเจอกันกับ แฟน
อ๋อ เป็นแฟนเป็นต้นตำรับ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็เริ่มเปิดร้านครั้งแรกที่ไหนอะคะ
ก็คือขับมาขายที่ราชบุรีเนี่ยครับ
แล้วที่เจอกับคุณต๋อยที่ท่าน้ำนนท์นะ
ใช่ครับท่าน้ำนนท์
เป็นเครือข่ายเดียวกับหนูเหรอ
ใช่ครับเป็นพี่สาวแฟน
อ๋อ เป็นพี่สาวแล้วหนูก็เลยได้ใช้ เครื่องหมายการค้า ครัวคุณต๋อยมาด้วยนะคะ ดีจังเลยแล้วทำทุกวันเหรอ
ทำทุกวันครับ
ทำที่นี่ใช่ไหมคะ
ที่นี่ครับ
ขนมถ้วยฟูเนี่ยเขาบอกมันเป็นขนมปราบเซียนจริงไหม
จริงครับ
เพราะว่าเพื่อนป้าเนี่ย เขาอยากทำมากเลยนะ เขาเป็นอาจารย์วิทยาลัยพยาบาลนะ เมื่อวานนี้เขาก็ทำแต่ไม่สำเร็จอะเพราะมันไม่ขึ้นเขาก็โอดครวญมากเลยนะ ดีจังเลย เดี๋ยววันหลังจะมาอุดหนุนอีกนะ
ครับขอบคุณมาก
อยู่หัวถนนค่ะ หัวถนนเมื่อคุณลงมาจาก
ใกล้ธนาคารกรุงไทย
ใกล้ธนาคารกรุงไทยนะคะ ถ้ามาจากกรุงเทพข้ามแม่น้ำตรง สะพานขนานกับจุฬาลงกรณ์ที่กำลังสร้างยกระดับเนี่ยนะคะกำลังจะทำเป็นสะพานแขวนเนี่ย พอถึงสี่แยกแล้วเลี้ยวขวาค่ะ เลี้ยวขวามาประมาณ 30 เมตร มองมาทางซ้ายนะคะ จะเจอเป็นซุ้มมาค่ะสวยงาม บ้านมรกตนะคะ เจ้าของก็พูดคุยดีๆนะคะ เชิญนะคะ อยากทานขนมไทยๆก็ต้องตรงมาที่นี่เลยนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะค่ะ